สวัสดีค่ะ ในคาบที่ 2 นี้นะคะ นักเรียนวิทยาศาสตร์ก็ยังอยู่ในเรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตค่ะนักเรียน ใน คลิปนี้นะคะก็จะเป็น EP 2 นะคะนักเรียน ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ รูปแบบของพลังงานนั่นเอง นักเรียนดูสิคะว่ารูปแบบของพลังงานมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง อะไรคะ พลังงานความร้อนนะคะ 2 พลังงานเสียง 3 พลังงานแสง 4 พลังงานกล และสุดท้ายนะคะก็คือพลังงานไฟฟ้านะคะ 5 รูปแบบของพลังงานนะคะจำไว้เลยนะนักเรียน พลังงานเนี่ยก็จะมี 5 รูปแบบ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่า เราก็จะมาเรียนรู้ใน 5 รูปแบบพลังงานนี้นะคะต่อไปเลยนะคะ นักเรียนมาดู เขาบอกว่าพลังงานกลนะคะ เป็นพลังงานที่ ให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนไหวได้นะคะ ก็อย่างเช่น รถไขลานนักเรียนใครเคยเล่นบ้าง รถไขลาน รถ ที่มันมีไขลานอะต่อไปนะคะก็จะเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เมื่อได้รับ พลังงานก็จะทำให้ หุ่นยนต์เคลื่อนที่นะคะอันนี้ก็เหมือนกัน พัดลมนะคะ พัดลมเนี่ยก็จะ ได้รับพลังงาน ความร้อนนะคะ จะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานกลนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูสิ พลังงานไฟฟ้านะคะนักเรียน เขาบอกว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้า สามารถทำงานได้นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรคะ หลอดไฟนะคะ ก็ได้รับพลังงานไฟฟ้านะคะ เตารีดนะคะ ก็ได้รับพลังงานไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า นักเรียนดูซิว่าของเล่นหรือว่าของใช้ ทั้ง 4 อย่างนี้นะคะ ชนิดใด ต้องการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ มาดูซิ ข้อที่ 1 ไฟฉายนะคะ ข้อ 2 กระปุกออมสิน 3 นะคะ ลูกบอล แล้วก็ 4 ตู้เย็นค่ะ พอจะเดากันได้ไหม อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะนักเรียน แล้วมาดูเฉลยกันดีกว่า สิ่งที่ต้องการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ก็คือไฟฉายแล้วก็ตู้เย็นค่ะ รู้ไหมว่าไฟฉายใช้ถ่านนะคะนักเรียน แต่ถ่านนั้นให้พลังงานไฟฟ้ากับไฟฉายทำให้ไฟฉายนั้นทำงานโดยการส่องแสงสว่างได้นะคะ ต่อไปตู้เย็น เมื่อตู้เย็นได้รับพลังงานไฟฟ้า ตู้เย็นก็จะสามารถทำงานก็คืออะไรคะ ให้ความเย็นใช่ไหมคะ เพื่อกักเก็บอาหารนะคะ เมื่อเรารู้นะคะเกี่ยวกับชนิดของพลังงานนะคะ แล้วก็จากคลิปวิดีโอแรก EP 1 นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ การใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ให้ประหยัดแล้วใช่ไหม ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 74 ในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่ม 2 หน้าที่ 74 นะคะ มาดูกันเลย คำถามก็จะมี 3 คำถามนะคะ เขาถามว่าพลังงานคืออะไร นักเรียนก็ศึกษาจากคลิปนะคะ แล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อ 2 นะคะ เขาถามว่าพลังงานมีแบบใดบ้าง โอ้ ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ข้อ 3 ถ้าหากให้นักเรียนคิดเองนะคะว่าถ้าหากว่าไม่มีพลังงานไฟฟ้าใช้จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ในคาบนี้ก็จบการเรียนการสอนเรื่องรูปแบบของพลังงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ